เร็วมานี่
เร็ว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 
ต้อง ไปถ่ายรูปมัน
เอา
ยักอิ่มยัง
เอา
มึงไม่อิ่มเลย
ไปหลอมเป็นสร้อยไง
มึงยังไม่อิ่ม
เก็ตน่ารักด
โอ้
ี
ลุย
นักรอกูก่อน
โหยังไม่อิ่ม
คนดูมากจัด
นะ
5,000ละ
5,000แล้วมาดูมึงไงตอนกูไลฟ์ มีอยู่ 3
หัว
มัน
คน
ใจมานี่มาวะ
ไม่พูดอะไรเลยนะ
ฮะ
หัวใจมานี่มา
หัวใส่มันนี่มา ภาษาใต้วรรคำไม่สาวไร
อะไร
แปลว่าอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เว้ยด้อแหม่ม ไม่สาไรแปลว่าไม่มีอะไรไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไร เข้าใจไหมฮัลโหลป่องป่อง
ซี่มานี่ก่อน
เดี๋ยวไปไล่ไปไล่กูกันดิ
มึงไปคู่กันเนี่ย
เออ
เบา
หัวใส่มันนี่มา
หัวใส่มานี่มา
ลูกเบาอ่ะ
เฮ้ยยังกิ้ว
หัวใส่ป้อมเรียกว่ะเราเป็นแดนโล
เอ้า เฮ้ย ผมว่านักบอลนะ
คนละร้อย เอา สองคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่กัปตันแตงแจกยอด
เฮ้ย
ของผมอ่ะ ทุกคนไม่มีของผมเลย
มันก็หลอกเฟส3ว่ะลักจริง
83 กายอะไรนะบางดีเนียนได้อยู่นะ
ได้วันนี้
อันนี้ว่าตายไหมตังค์เหรอ
ละลาย
ครับ
ลูกครึ่งใช่ไหม
อะไร
ผมคนใต้ครับใต้ตุนใต้ตุนใต้ตุนนี่
นานเนียนนัดฟิลเตอร์นี่
ไปนู้นไปแถวดูก้อนเลยไป
เอาไปไปได้ดู
ถ่ายรูปก่อนครับ
ไป
เอาป่ะ
หัวใส่มานี่มาแหมหวานเจี๊ยบเลยนะพวกเอง
ปอมาต้นดิ
มันตลกอ่ะ สวัสดีค่ะ
แตงตกรถแล้วเร็วๆ
ทุกคนฟิลเตอร์มันแกล้งหนูมากอะแป๊บหนึ่งนะ
ไปเลยครับ ไปเร็ว จ๋าไม่รอนะเร็วแตง
เดี๋ยวนึง
ไป ขอบคุณครับเร็วๆวิ่งไปเร็ว
โอเคทุกคน
<laughs> ครับ ไอ้แตงกับตกรถอ่ะ
ทุกคนเราไม่ใส่น่ารักนะ พวกเดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูให้ดูอีกแล้ว
เดี๋ยวที่สนามครับครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะเคเอา เราใช้ยาสระผมอันนี้
ครับ เดี๋ยวเขานั่งไปเนี่ยครับครับ
สีผมเหรอคะไม่แน่ใจหนูไม่รู้หนูไปที่ร้านแล้วหนูก็เลือกเอาค่ะ
ถ้าอยากเจอพี่เจอตามไปที่ร้านคุณแม่นะวันนี้ประจวบ
ใช่ค่ะวันนี้หนูไปช่วยขายด้วย เจอน้องแล้วค่ะ น้องๆกินข้าวเสร็จแล้วกำลังไปไหนต่อไม่รู้ เอิ่ม ทุกคนหนูเขิน จริงๆ เอิ่ม จะมีแต่กระเป๋าคู่ใจ โอเค สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> อ๋อลดราคา ขอบคุณค่ะทุกคน หนูยังไม่ได้กินข้าว กินไปนิดเดียวค่ะ แต่กี่โมง น่าจะ4 โมงนะคะ ลายเล็บนี่ค่ะลายเล็บโอ้โหมันเน่าแล้วทุกคน ไม่เหนื่อยค่ะ น่ารักขอบคุณค่ะทุกคนโอ้โหคนดูอย่างเยอะ เดี๋ยวต้องมั่นใจโอเคได้ค่ะ เห็นหนูด้วยเหรอ ไม่ค่ะ ไม่รำคาญ ร้อนบ้างนิดหน่อยแต่ว่าได้อยู่ อุ้ยหนูเขินหนูประจวบใช่ค่ะ อยู่ประจวบค่ะ ได้ทำจมูก ไม่ได้ทำค่ะ ขอบคุณค่ะ
แถวนี้เรามาไอ้ออฟ
TikTok IG ไม่ดูใช่ไหมเรียนหนูเรียนมอลังค่ะ ใช่ค่ะทำสีผม แต่ว่าตอนนี้มันงอกเป็นสีดำแล้ว สูงเท่าไหร่คะ หนูสูง 158ค่ะ Thank you ใส่พี่ ขอบคุณค่ะทุกคน ฝากบอกพ่อป๊อปว่าสนุกมาก โอเคค่ะ โอเคอะ หน้าหนูแย่ทุกคน ดูอะไรอ่ะ
ไม่เฉพาะคนบางคน
นั่นแหละที่อื่นเราคนอื่นเราก็แบบต่างหน้า
บอกว่า
มาเราอ่ะ
ใช่เนาะ อ๋อ ไม่แย่สวยมาก จริงเหรอ จริงเหรอคะ
ก็ซื้อจากเราอะเราไปซื้อที่อื่นก็
จริงเหรอคะทุกคน
ประกัน
เราตรงนี้เป็นวัดบ้างไง
รู้แล้วแต่ว่าของไม่ต่ำ
เขินนะทุกคน คนดูเยอะ ขอบคุณค่ะทุกคน
ไม่ต่ำกว่า 350
อะไรครับเนี่ยพี่เต็มบอกพี่น่ารักฮะใช่เหรอไม่ใช่แล้วนะ
ปีเขาเท่าไหร่35ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะเป็นพี่ค่ะไม่ใช่น้องนะทุกคน เอิม วันนี้หนูก็ไม่ได้แต่งหน้าเหมือนเดิมเพราะว่าหนูไม่ได้เอาเครื่องอะไรมาเลยเพราะแม่เร่งค่ะทุกคน ใช่ค่ะมีหลักอยู่ข้างหนึ่ง เห็นแล้วนะทุกคนเราตามสัญญา หนูไม่รู้จะคุยอะไรใช่ค่ะแม่เร่งค่ะ แม่เร่งหนูก็รีบหยิบของมาเลยไม่ได้เอาอะไรมาเลยค่ะ ตอนนี้หน้าหนูมีแต่ลิปสติก จริงป่ะคะเนี่ย มัน pop filter หรือเปล่าคะมันก็เลยสวย <laughs> ขอบคุณค่ะทุกคนน้องฟองไม่มาค่ะ อยู่กับกระเป๋าคู่ใจ ขอบคุณค่ะพี่ตามช่วยกด10ทีค่ะคืออะไรเหรอคะ คืออะไรช่วยกด10ทีอะทุกคน ขอบคุณนะคะทุกคน หนูไม่รู้จะพูดอะไร น่ารักขอบคุณค่ะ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  เดี๋ยวหนูขอถอดหูฟังแป๊บนึง มาเรามาคุยกันดีกว่าค่ะ เป็นครับเป็นครับ รีวิวแตง รีวิวอะไรดีล่ะทุกคนหนูไม่รู้จะรีวิวอะไร ทุกคนเนี่ยค่ะไปลงนะหนูเขินเพื่อนมันทักมาเซล อยากให้ตั้งฉันหนูก็อยากตั้งค่ะแต่ว่า มันจะตั้งตรงไหน <laughs> ตั้งไม่ได้ อยากเห็นหนู คุยกับลุงป๊อกไหมคะ
พอแล้วเหรอ
หนูติดตาม
เฮ้ยจะไป
แข่งกี่โมงอะคะลุงป๊อก
4 โมง
แต่งแข่ง4 โมง ไม่ใช่แฟนค่ะใจเย็นนะคะทุกคนไม่ใช่แฟน เป็นพี่ค่ะ พี่สาวนะคะ หนูพยายามถือกล้องให้นิ่งอยู่นะ ซึ่งโอ้
กับป้าป้าแต่กับป้าป้าแต่กับป้าป้า เนินปึ้ม
ยายแก้วทุกคนเนี่ย เจอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักขอบคุณค่ะ ถึงไหนแล้วคะ หนูไม่รู้ ในด้อมจิ๋วยอดเก่งมาก
อยู่ในสวนมะพร้าว
อยู่ในสวนมะพร้าวค่ะ
เนิน
ต้องไปถามแตงนะคะว่าดีใจไหมที่มา เรียนมอลังค่ะ เป็นคนอายพ่อไม่ได้เอามาค่ะ ใช่ค่ะเป็นพี่สาว มอไหนคะมอรังสิตค่ะ อืมไม่แน่ใจค่ะ ไลฟ์ช่องไหนคะหนูหมายถึงบอลใช่ไหมคะหนูไม่แน่ใจ ยังไม่ได้เรียกน้องเลยค่ะวันนี้ ขอบคุณนะคะทุกคนแชร์ไลฟ์ไปเลย เรียกคนเข้ามาดู หนู อยู่มอรังสิตค่ะทุกคนอยู่ปีหนึ่งนะ อยู่ปีหนึ่ง ขอบคุณค่ะ หนูไม่รู้จะคุยอะไร ใช่ค่ะเรียนนิติแข่งประจวบค่ะ ไม่ใช่แฟนค่ะเป็นพี่สาว ห่างกับแตง1 ปีค่ะ ปีเดียว
ถ้ามาชมอยู่
เอิ่ม เอิ่มไม่ดุนะคะ น้องแตงจะดัดฟันไหมต้องรอกลับบ้านก่อนค่ะเพราะว่าตอนนั้นเคยใส่แล้วแต่ว่าหมอแนะนำให้ถอดก่อนเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาไปเปลี่ยน ยางอะไรอย่างงี้ ขอบคุณนะคะทุกคน ไม่มีด้อมค่ะ แต่ไปเข้าด้อมน้องหนูได้นะ โอ้ให้หนูไปเป็นพรีเซนเตอร์เลยทุกคนหนูไม่สวย ใช่ค่ะขอจัดฟัน หนูชื่อเชอแตม ขอบคุณค่ะ เสียงหัวเราะแม่
แม่
ขำอะไรใช่ไหมล่ะคะทุกคน ได้เจอกับแตงแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้คุยเนาะ ขอบคุณค่ะ
อมแต่ลูกอมเลยจ้ะ
ใช่ค่ะแตงบอกแม่ก้อยคิดถึงค่ะ แม่ก้อยคือแม่ก้อยคิดถึงค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
อืมกินอะไรนะ
แวะ อาหารตามสั่ง
นู่นข้างในนู่นคาเฟ่
สุราษฎร์เหรอคะ ไม่แน่ใจเลยค่ะทุกคน ไปสนามเหรอคะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าไปที่ไหน <laughs> หนูตามเขามา สวยแท้ขอบคุณค่ะ จัดฟันจะเข้าปีที่2แล้วค่ะ
อ๋อนี่
อืม
แม่ก้อยคิดถึงแม่แอมค่ะ แม่ค่ะ มีรักยิ้มด้วย ใช่หนูมีรักยิ้มหนึ่งข้าง
บอกแม่เราอยู่สนาม
มีรักยิ้มหนึ่งข้างค่ะทุกคน อยากมีสองข้างแต่เขาให้มาข้างเดียวค่ะ ใช่เหรอคะ หน้าเหมือนแตงเหรอ ไม่เหมือนนะ มีพี่น้อง โบบี้โบบี้ อยากให้คุณยิ้ม ขนมอร่อยมาก
ใครอยู่ในรถวะ
ขอบคุณทุกคนนะคะรังสิตมาละเอ้ยทุกคนรังสิตไม่ไลน์นะ ทุกคนรังสิตไม่ไลน์ ขอบคุณค่ะ หนูไม่รู้จะคุยอะไร นะ
ไม่รู้อ่ะ ประมาณไม่รู้เลย
หนูยิ้มตลกไหมทุกคน ไม่เนาะโอเคโอเค น่ารักขอบคุณทุกคนค่ะชูความน่ารักก็พอครับ เด็กลิงสิตดื้อไหม ให้พ่อคุยแทนได้ค่ะคุยกับลุงใช่ไหมคะเดี๋ยว อยากคุยกับลุงปอใช่ไหมแต่ว่าทุกคนรอได้ไหมสักครู่นึง มีเสื้อเด็กมีค่ะ
ก็ขนมหมดไปแล้ว ไม่เก็บได้
ยกแม่ไหม อืม ทุกคนไม่ค่ะปกติ นี่ไงน้องๆทุกคนเห็นไหมน้องๆขึ้นรถอยู่ วันนี้ ขอใช่ขอว่าบ้านลุงทีครับ ทุกคนพิมพ์บ้านลุงให้ชิวแตมหน่อยได้ไหม บ้านลุง
ที่ไหน
สี่อ่ะ
พิมพ์ให้หน่อยได้ไหมทุกคน
เอาไปไหนอ่ะ
เราเห็นมากเลยนะเมื่อกี้
เออว่ะ
ใช่ครับแข่ง4 โมงครับ
เอาไปไหนอ่ะ
คนสวยถือคนดูพุ่งเลย จริงเหรอคะน้องคะ หนูหน้าตาตลกค่ะ
เออ ให้มันลงมาด้วย
เห็นไหม
ไม่
เปิดแมสแล้วนะคะ สวยสดใสน่ารักค่ะสำหรับพี่เชอแตมนะคะ เป็นพี่สาวของน้องแตงนะ น้องแตงทีหมอนทองจ้า